ก็สวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เอฟ เอฟ นะครับ หรือว่าย่อมาจาก This is a Free Fire นะครับ เป็นเกมที่มันอยู่ มันเลยแหละครับ คือผมเศร้านะครับ คือตอนแรกอะ่ะ ผมมาอยู่แรงแดงนะ แต่ว่าตอนนั้นอะ รหัสอะมันเข้าไม่ได้เว้ยทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าปิดเสียงเกมได้ป่ะนะ ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินผมนะ ตอนนี้ปิดเสียงเกมไม่ได้ โอเค ตอนนี้นะครับผมปิดเสียงเพลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ตอนนี้ผมปิดเสียงเพลง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ผมปิดเสียงเพลงเรียบร้อยแล้วครับ ก็น่าจะได้ยินเสียงชัดอยู่ ตอนแรกนะครับผมอยู่แรงแดงนะ แต่ว่า รหัสมันเข้าไม่ได้เลยก็ต้องสร้างรหัสใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่แรงบอล ชื่อร้ายนะครับ อ่าเผื่อใครอยากแอดชื่อนะครับ ตามนี้เลย ว่าทำไมตัวเลขมันรันไปเยอะจังวะ โอเคครับ น่าจะจดกันเสร็จแล้วนะ โอเค ใครจดไม่เสร็จก็ย้อนไปดูใหม่ได้นะครับ ตั้งค่า ผมจะตั้งค่าหนึ่งร้อยทุกครั้งนะ ผม ผมรู้สึกว่ามันจะงัดหัวง่ายนะ ค่าหนึ่งร้อยเนี่ย โอเคไปเล่นเลย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่คือเตรียมเอนเตอร์เซนมูไว้ก่อน โอ้ทำไมไวจังเลย ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะเจอแต่บอทนะครับ เจอแต่คนนะ เวลเยอะก็เริ่มเจอคนแล้วนะครับ ชินเล่นกับบอทไงนี่โดของงัดหัวโป้งโป้งอะเลย อ่าแล้วก็ ผมนะครับเจ็บนิ้วโป้งนั่นเองเลยก็ อาจจะเล่นไม่ได้เก่งมากเพราะว่าเจ็บนิ้วโป้งเจ็บ เกมนั้นนะครับตอนนั้นวิ่งเตะบอล เตะโดนนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง ไม่จะเจ็บขนาดนี้เราอาจจะเล่นแบบ ไม่หน่อย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เจอของเยอะเลย อืม แข็ง เอาดี เออไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้ว เริ่มไม่ใช่ละไม่ใช่แล้ว แปลกๆแล้วนะ แตกหนึ่งครับ เฮ้ยเขาเก็บปืนได้พอดี ปืนกลด้วยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวก็หาว่า โอ้พี่โอ้โหไม่ฝีมือ ผมรำคาญในตรงนี้มากเลย ระบบตั้งไอวอลอัตโนมัติอะ โคตรรำคาญ อ่ะดูดูเดี๋ยวโชว์นะที่รำคาญเพราะอะไร ปกติอะเวลากดไอวอลใช่ไหมมันจะไม่ตั้งเลยแต่ระบบเนี้ยมันเหมือนจะเป็นระบบของมือใหม่ด้วยนะเนี่ย กดปุ๊บตั้งปั๊บเลย โคตรเบื่อเปลืองไอวอลมากเลยเวลามือไปโดนเนี่ย เบื่อมากนะครับผมเวลามือไปโดนนะ โคตรจะเบื่อเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
Double kill.
เฮ้ยเน็ตค้างค้างเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทุกคนจำอันนี้ปะ เอ็ม พี ไฟว์ มันอันนี้มันของที่ผมทิ้งไปเมื่อกี้ปะเนี่ย แปลกๆนะเนี่ย เฮ้ยเสียง เสียงปืนใครอะเมื่อกี้ ปืนใครแวบๆน่ากลัวเนี่ย อันนี้น่ากลัวเนาะ ทิ้งของแล้วโอเคไม่เป็นไรทิ้ง โอ้ยคลังแสงไม่ได้ เกาะสามเลย เก็บให้หมด เอ้าเอ้าเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหทุกคนเน็ตปิงว่ะ จะไหวไหมเนี่ยเน็ตปิงซะด้วย เดินรอบ อุ้ยมีสองชาร์ปเหรอ คนมันอ่ะ อ๋อเห็ด โอ้ยบอทว่ะ
Triple kill.
เหมือนจะเป็น บอทหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดหยุด หยุดนะน้อง หยุดเอ้ย เกะกะ ตั้งไงวอก็ผิด แล้วเมื่อกี้ใช้ skill ไว้ที่ป้องกันระเบิดด้วย โคตรบ้า เจออะไรวางหมดอะ <laughs> เมื่อกี้ลนจัดอะ เห็นอะไรกดหมดเลย sniper โอเค ไม่มีอะไรละ น่ะ น่าเบื่อ เฮ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร โอ้ย เนี่ยแหละ ที่น่าเบื่อ เอ้ย ปืนอะไรนะ โหชิปอัปเกรดมาทำอะไรอะ หาสกาสักอันนึงแหละ อะไรเหลืองๆ อ๋อ แผ่นเหรียญ โอ้ เดินหนึ่งยากเลย เฮ้ย ปองเก็บเสียง ไม่รู้แหละไปแล้ว เอาปองเก็บเสียงอะ ไม่รู้เขาจะเอาปองเก็บเสียง เอาปองเก็บเสียง ไม่รู้แหละ ตายก็ตาย เอาปองเก็บเสียง กับระเบิดเก็บ โอ้ย เบื่อ บางที แบบต่อสู้อยู่ไหม แล้วเผลอมือเผลอเดินนะวอ ขังตัวเองอะ ผมเป็นโรคปวดหัวตุยนะ อุ้ย skill สักเหรียญเธอขอลอง เอามาสักเหรียญดิ เฮ้ยบั๊กอะไรเนี่ย กดกินเห็ดแต่บั๊กไม่กินเห็ดเว้ย โอ้ยวงรถเอียะเหรียญสักอันหนึ่งไม่ได้แล้ว เฮ้ยยาดี เอะแอะแอะ อุ้ย scope สี่อะเนี่ย เพิ่งรู้ scope สี่ เอ็นเซนมูนอะ มาร์กอะไรกัน เฮ้ยคนนะ โทษเหตุ ตอนนี้หลอนมากครับเห็นทุกอย่างเป็นคนอะ น่าจะหลอนคิวนะครับ อีกแล้ว ดูดิ กดจนไอ้วอลไม่มีอะเนี่ย เกมดีกว่านะ เอ้ย เดี๋ยวผม ผมจะไปประมาณทางนี้นะ อุ้ยวงอยู่งั้นด้วย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับกลับมาแล้ว ไม่รู้ครับโดนผมเป็นยังไงบ้างนะ ไม่นะโดนนะอย่าหาย อย่าขอร้องมา อันนั้น airdrop เราใช่ป่ะน่ะ ใช่ป่ะวะ ไม่ไม่ได้ เอาเหล็กเสริมหมวกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเริ่มเห็นแวบๆนะ โอ้โหกด เมื่อกี้คือตอนผมพอผมตายปุ๊บผมกดไอ้นี่เลยอ่ะอืกดไม่ทันกดโคโน่ไม่ทันเสียดาย ก็อาจจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็แบบคนดูมันไม่ค่อยมีหรอกนะคลิปวิดีโออ่ะ มันมีแต่คนที่แบบชอบดู story นะครับ เดี๋ยวเรามาบวกกันกันหน่อย เอานี่เปิดได้หรือเปล่า อะไรอ่ะ อ่า แต่งตัว แล้วก็ เดี๋ยวน่าจะบอกว่านั่นนะ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ มีให้สอนอะไรอีกอะตัวอัตโนมัติ ความหวังหมู่บ้านนี้รู้แล้ว ปืนกลเบา ทอมสัน เอ พี ดี ศูนย์แล้วก็ เอ็ม พี ไฟ เคเคเค
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเค ให้หมาเต้นจบคลิปแล้วกัน โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe โอเคสวัสดี